สวัสดีครับ เอฟ ซี นะโค้กไอ้บรรลัยทุกท่านนะครับ วันนี้นะโค้กก็จะมา ดูวิธีการทำงานของน้าอ้นนะครับ ดูวิธีการทำงานของการเปิดบ่อดินนะครับ บ่อไหนทำยังไงเราก็ไม่รู้นะครับแต่นี่เราเปิดบ่อดินครับเปิดบ่อดูดทรายครับของเราทีมงานเรานี่เปิดบ่อดูดทรายนะครับทีมงานสายบรรลัยนี่เปิดบ่อดูดทรายนะครับวันนี้น้าอ้นเขาโยนถนนนะครับ โยนถนนนะครับ โยนถนนนะครับนี่ครับการเปิดบ่อครับสำหรับพวกผมทำกันแบบนี้นะครับบ่อไหนทำยังไงผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ของผมก็ตักให้เนี่ยให้ถึงข้างล่างเนี่ยจะเป็นพื้นดินแหลก เดี๋ยวเราเราจะประดาหน้าเปิดไปเปิดไปเปิดเส้นนี้หมดแล้วปุ๊บเราก็โยนทางมาไว้เส้นนี้อ้นกำลังโยนทางมาอยู่ แต่สมมติถ้าเส้นต่อไปเนี่ย เราสามารถมันใหญ่แล้วข้างล่างถ้าข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันใหญ่แล้วใช่ปะ ข้างล่างมันใหญ่แล้วเราก็จะโยนถนนเนี่ยโยนถนนเส้นเนี้ยที่เราโยนไปเนี่ยลงไปข้างล่าง รถก็จะลงไปอยู่ข้างล่างรถจะวิ่งข้างล่างพื้นแหลกครับ พื้นแหลกถ้าเราเปิดสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยดินดำเนี่ยเนี่ยพวกนี้หมดแล้วเนี่ยเป็นบ่อเนี่ยห้าสิบไร่แปดสิบไร่หมดแล้วเนี่ย เราก็จะ อ่า เปิดแหลกเปิดแหลกอีกประมาณประมาณห้าเมตรเปิดแหลกอีกประมาณห้าเมตรถึงหกเมตร มิดบูมอะครับตักมิดบูมอะครับแล้วเราก็จะดูดทรายได้ อ่าก็ไม่มีอะไรมากครับบนวันหนึ่งครับพวกเราสายบรรลัยครับจระบีไม่ต้องอัดครับไออ้นเช้ามาไม่ต้องอัดจระบีครับ ตักอย่างเดียวนะครับดูเป็นไงครับเปิดประตูนะครับแอร์มีนะครับแต่ไม่ชอบเปิดแอร์นะครับชอบให้แอร์พังครับชอบให้ฝุ่นเข้ารถครับในรถนี่ยังทะเลทรายซาฮาราเลยนะครับรถคุณอ้นเขานะครับ รถคุณอ้นเขานี่เปิดไปเนี่ยโอ้โหทะเลทรายซาฮาราเลยทรายล้วนๆเลยครับนี่ขนาดไม่ได้ตักทรายนะครับแต่ในรถนี่ทรายบรรลัยเลยนะครับ ดูนะครับดูฟังเสียงกุ้งจักกุ้งกี่ก็รู้เลยนะครับว่าจระบีถึงมากครับป้องแป้งป้องแป้งกรองต้องตั้งเลยครับนะผม <laughs> ไม่เป็นไรครับพวกผมมันบรรลัยอยู่นะครับพังก็ซ่อมเอาครับรถทำมาหากินครับ นี่เป็นไงครับเดี๋ยวดูเซียนอ้นนะครับนี่เขาระดับแมคโครที่เก่งที่สุดในภาคกลางแล้วนะครับคนนี้นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับน้องอ้นก้าวเลี้ยวเนี่ยแหละครับผมลูกน้องน้าโค้กไอ้บรรลัยครับนี่ศิษย์เอกน้าโค้กนะครับเอ๊เป็นไงครับแหมทำเป็นมาดเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าไปชมน้าอ้นใกล้ๆกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมน้าอ้นใกล้ๆกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมน้าอ้นใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่เราได้เปิดบ่อใหม่ครับเปิดบ่อใหม่ครับข้างล่างยังไม่ฟางยังวิ่งข้างล่างไม่ได้ครับเดี๋ยวเปิดอีกเส้นหนึ่งแล้วเราก็จะโยนทางลงข้างล่าง วันนี้เดี๋ยวไปถามน้าอ้นเขาว่าวันนี้แม่ทำกับข้าวอะไรมาให้กินน้าอ้นเขาโสดนะครับเขาอยู่คนเดียวนะครับเขาไม่มีครอบครัวนะครับเพราะว่าแฟนเขาทิ้งไปแล้วครับนี่ครับผมดูเสียงฟังจากเสียงมุงกี่ก็รู้นะครับว่าจระบีพวกเราถึงมากครับ ฟังจากเสียงมุงกี่ก็รู้นะครับว่าจระบีของพวกน้าโค้กนี่ถึงมากครับ นี่ มาลองกองแกงมากนะครับมุงกี่ครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับมาฮอดูดูเสียงมุงกี่นะครับดูเสียงจากมุงกี่นะครับนี่ นี่ครับผมนี่ครับนี่ครับน้องอ้นเองครับน้องอ้นครับ น้องน้องเอ็นเองไม่ต้องเกรงใจครับที่เรามาดูใกล้ๆนะครับ แอร์มีนะครับแต่ไม่เปิดแอร์ครับผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วทำไมไม่เปิดแอร์ครับผม
ว่า
แล้วทำไมแอร์แอร์พังหรือว่าไงครับ
มังประหยัดประหยัดแอร์ประหยัดแอร์แดดตา
อ๋อ ฮะ
มองเห็นกินแห้งไม่ได้
อ๋อและแล้ววันนี้แม่ทำอะไรมาให้กินครับ
ต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้กระดูกหมู
อาชีพอย่างพวกเราก็ไม่มีปัญญาไปนั่งกินหรอกนะครับ
หรูๆไม่มีแดก
อ๋อ
เนี่ยแดกนี่ไงถุงไงใส่
อ๋อโอเคโอเค
เตรียมถ้วยจากบ้านมานะ
แล้วทำยันตรงไหนครับโยนแค่ตรงนี้เหรอครับ
นู่นนะเดี๋ยวนู่นหน่อยนึง
อ๋อครับผมครับผม แล้วทำไมไม่ยิงทางตรงไปเลยล่ะครับตรงนั้นนะครับ ยิงทางตรงแล้วก็ไปเชื่อมตรงนู้นเลยครับ
ยังไม่เวลาเลย
ฮะ
ยังไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลาหรือว่านอนครับ
แล้วเลยแม่
เหล้ากินให้มันน้อยๆหน่อยดิ อ้าวโถเอ้ยมึงบอก เอฟ ซี ดิ
ว่า
ผมไม่ได้ผมผมเลิกกินเหล้าแล้ว
เลิกกินแล้วกลมเดียวกินสองกลม
อ้าวขอดูหน้ารถ เอฟ ซี บอกขอดูหน้ารถนะอ้นหน่อยครับ
โอ้ยมาดูฉันเลย หายเลย
นี่นะครับหน้าหน้ารถ
ไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกัน
อะไร หน้ารถนะอ้นนะครับหน้ารถนะอ้นนะครับนี่ครับโอ้โหยิ่งกว่าทะเลทรายซาฮาราอีกนะครับ ดูเป็นไงครับ
โอ้ยงามไส้
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ขาเนี่ยซื้อมาให้แล้วก็ไม่ไปใส่
ต่อทิ้งแม่งเลย
เออโถเอ้ยอ้าวโยนทางไว้อ้น นี่นะครับเดี๋ยวก็จะโยนทางเนี่ยเนี่ยเราโยนทางมาเนี่ยโยนทางโอ้โหแดดส่องเว้ย เออเดี๋ยวพามาดูข้างล่างกันครับ นี่พามาดูข้างล่างกันครับการเปิดบ่อครับ นี่ เราตักทีเดียวเนี่ยให้ถึงพื้นล่างเลยเนี่ยตักทีเดียวให้ถึงพื้นล่างเลยถ้ามันฟางแล้ว มันฟางอีกหน่อยแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราโยนถนนเนี่ยโยนถนนข้างบนเนี่ยลงไปแล้วก็ทำตีนตะขาบนู่นไปปุ๊บเราก็ตอนนี้เราจะตักง่ายแล้วเราไม่ต้องตักโหนแล้ว เราก็ไม่ต้องตักโหนแล้วครับการเปิดบ่อครับแล้วตอนนี้เราก็ประดาหน้าไปเลยครับซ้ายฝาตักให้หมดครับให้เป็นพื้นเรียบไปเลยครับให้เจอพื้นแหลกสีเหลืองๆเห็นเห็นพื้นแหลกสีเหลืองๆป่ะ ตักให้สะอาดไปอย่างนั้นเลยครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็ตักแหลกอีกหกเมตรตักแหลกอีกหกเมตรบ่อนี้ประมาณ หลายร้อยไร่เหมือนกันหลายร้อยไร่เหมือนกันก็จะน่าจะอยู่จะได้หลายปีแหละ อยู่ได้หลายปี บ่อนี้ก็อยู่ได้อีกพักใหญ่เลย บ่อนี้เพิ่งจะเปิดครับเพิ่งจะเปิด ก็ทีมงานน้าโค้กไอ้บรรลัยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจากคนทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ จากคนทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับแค่นี้นายบรรลัยส้นตีนทั้งหลาย